สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้มาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงนะครับประจำเดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตสัญญาที่ 4-6 นะครับผม เนี่ยครับ ก็คือนะครับแนวโน้มของเส้นทางนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ฝั่ง ขวามือแบบนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเมื่อกี้จุดเริ่มต้นเมื่อกี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของ สัญญาที่ 4-6 นะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็จะย้ายฝั่งมาอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับไปจนถึง สถานีนะครับหนองสีดานะครับก็ถึงจะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งขวามือนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ ถึงจะตรงไปจนถึงสิ้นสุดสัญญาเลยนะครับ แล้วก็ ถึงจะเปลี่ยนฝั่งไปอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเพื่อรอเชื่อมต่อกับสัญญาที่ 4-5 นะครับ ช่วงก่อนถึงสะพานทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับตอนนี้ก็มีการเข้าพื้นที่มาเล็กน้อยนะครับตอนนี้ก็เริ่ม มีการเข้าพื้นที่มาทำเสาเข็มแล้วครับ ตัวนี้นะครับเป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ สระบุรีนะครับถนนหมายเลข362นะครับซึ่งจะเป็นทางเลี่ยงเมืองสระบุรีนะครับ ซึ่งจะเป็นวงแหวนรอบสระบุรีเลยนะครับตัวนี้ ช่วงบริเวณนี้ก็มีการเข้าพื้นที่มาทำเสาเข็มนะครับจะเห็นว่า พื้นที่ในการทำงานค่อนข้างจะทุลักทุเลนะครับในช่วงบริเวณนี้นะครับ โอ้โหมีน้ำขังเต็มเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะทำลำบากครับผมช่วงนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการทำเสาเข็มอยู่นะครับเนี่ยครับจะเห็นรถอุปกรณ์ขุดเจาะมากมายอยู่บริเวณนี้นะฮะ เนี่ยครับช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับการเข้าพื้นที่ของช่วงจากสระบุรีมาบ้านปอกแปกก็จะมีการเข้าพื้นที่แค่ถึงประมาณนี้อยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า ช่วงเลยตรงนี้ไปก็มีการเริ่ม เคลียร์หน้าดินไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเอาหินนะครับมาเทใส่นะครับเพื่อทำให้ ทางบริการมันแข็งแล้วก็มันแน่นนะครับเพื่อที่จะได้ทำงานง่ายต่อไปนะครับ ความคืบหน้าก็มีประมาณนี้ครับทุกท่านสำหรับ สถานีที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ครับคือสถานีบ้านปอกแป๊กนะครับทุกท่านนะครับโดยรถแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะอยู่ข้างหลังสถานีบ้านปอกแป๊กนะครับตอนนี้ก็ ช่วงบริเวณ หลังสถานีนะครับก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการอะไรนะครับ โดยแนวเขตรถไฟความเร็วสูงนะครับทุกท่าน มันจะอยู่หลังเสาไฟฟ้าไปเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นหลักสีแดงๆนะครับที่เขา เสียบไว้นะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวขี่เลยไปตรงนี้ไปนะครับจุดที่มีรางรถไฟเก่าวางไว้นะครับทุกท่านจะเห็นชัดกว่านะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่เลยเสาไฟฟ้า กับถนนเล็กๆเนี่ยไปเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยพอเดี๋ยวขี่ไปตรงถึงต้นจามจุรีข้างหน้านะครับจะเห็นร่องรอยการเคลียร์ พื้นที่ไว้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับตรง แนวเขตนะครับมันอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ผมก็เลยเข้าใจว่านะครับ เขาก็น่าจะทำแนวรถไฟความเร็วสูงด้านหลังสถานีบ้านปอกแป๊กนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่การก่อสร้างนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการมาปักป้ายนะครับแล้วก็ทำทางบริการนะครับทุกท่าน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงจากปอกแป๊กนะครับไปถึงหนองสีดานะครับตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนการทำเสาเข็มเหมือนกันครับผมเนี่ยครับเขาก็มีการมาทำทางบริการไว้นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังดำเนินการนะครับปรับหน้าดินนะครับแล้วก็ ทำงานเสาเข็มอยู่นะครับ ก็สัญญาที่ 4-6 เนี่ยก็จะ หน้างานก็จะประมาณนี้กันเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นการเข้าพื้นที่นะครับแล้วก็งานเสาเข็ม ซะส่วนใหญ่นะครับก็จะเห็นมีความคืบหน้ามากที่สุดก็จะเป็นช่วง ตรงสถานี บ้านภาชีนะครับที่จะเดินทางไปพระแก้วนะครับอันนั้นก็คือเสาเข็มนะ ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กำลังใช้แบ็คโฮนะครับขุดหลุมอยู่นะครับตอนนั้น เพื่อสร้างเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะทำฐาน footing ต่อไปนะครับเดี๋ยวยังไงพอถึง ตรงสถานีบ้านภาชีนะครับเดี๋ยวผมก็จะ บอกให้ทุกท่านดูนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับก็จะอยู่ในขั้นตอนการเข้าพื้นที่เพื่อทำเสาเข็มนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับมีรถอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มเข้ามาทำงานในพื้นที่ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ ช่วงที่จะเดินทางไปถึงหนองสีดานะครับ ก็จะเห็นว่านะครับมีรถอุปกรณ์ขุดเจาะเข้ามาในพื้นที่นะครับ เห็นไหมครับก็ตามที่ผมบอกเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานเสาเข็มนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการเจาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผม ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากกว่างานเสาเข็มนะครับ ผม เนี่ยครับ หลังจากนี้นะครับ ทางรถไฟเนี่ยก็จะเริ่ม ตีโค้งนะครับ เข้าที่สถานี หนองสีดานะครับ พอเข้าถึงสถานีหนองสีดานะครับ จุดที่มันเป็นทางโค้งนะครับ หลังจากนี้ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ถึงจะเปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ทุกท่านตรงบริเวณเนี่ยครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะ เป็นฝั่งขวามือนะครับ ยาวไปเรื่อยๆเลยครับ จนถึงสถานีบ้านดอนกลางเลยครับทุกท่าน อันนี้ก็คือสถานีหนองสีดานะครับทุกท่านเนี่ยครับเราเดินทางเข้าสู่สถานีหนองสีดาแล้วนะครับ ทีนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้ก็คือย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งขวาแล้วครับทุกท่าน เดี๋ยวทีนี้นะครับกล้องผมก็จะมาถ่ายฝั่งขวามือแล้วนะครับ เนี่ยครับ ตัวทางรถไฟเนี่ยก็จะคอมตัว ทางโค้งนะครับ เมื่อกี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งขวานะครับ แล้วก็จะ อยู่ฝั่งขวายาวๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ไปจนถึงนู่นเลยนะครับ สถานีบ้านดอนกลางเลยครับผม พอออกจากหนองสีดาไปแล้วนะครับ ทางก็จะมาอยู่ฝั่งขวานะครับ ก็ยังจะเป็นทางยกระดับอยู่นะครับ ถ้าตามแต่ก่อนนะครับ ตามหลักนะครับ ก็คือ ทางจะเป็นทางยกระดับนะครับ แล้วก็ลดระดับลงนะครับ เป็นทางระดับดินนะครับ เข้าสู่ที่ตัว สถานีหนองแซงนะครับ แต่ว่าทีเนี้ยทางสถานีหนองแซงเนี่ยชาวบ้านนะครับ มีการร้องขอให้เปลี่ยนแบบนะครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ข้อตกลงกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความคืบหน้าของตัวสถานีหนองสีดาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ มีการเข้าพื้นที่ครับผมนะครับ มาทำงานเสาเข็มนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ ก็มีการทำทางบริการเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนการขุดเจาะ นะครับ เสาเข็มนะครับเนี่ยครับรถอุปกรณ์ก็เข้ามาหลายคันนะครับเนี่ยครับกำลังดำเนินการนะครับ อีกประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ก็น่าจะเห็นความคืบหน้านะครับทุกท่านเนี่ยครับ คิดว่างาน footing ก็น่าจะมีนะครับ เนี่ยครับก็มีการเข้าพื้นที่ประมาณนี้อยู่นะครับตามที่ทุกท่านเห็นนะครับก็มีรถอุปกรณ์ขุดเจาะเข้ามาหลายคันอยู่นะครับ เดี๋ยวนะครับพอ เลยเส้นทางตรงนี้ไปแล้วนะครับผมก็คือตรงเส้นทางที่จะเดินไปสถานีหนองแซงนะครับผมจะ ทำการตัดออกก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้มีการเข้าพื้นที่อะไร ใดๆทั้งสิ้นนะครับมันก็ยังเป็นป่าหญ้าอยู่นะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาต่อกันอีกทีนะครับ ตรงจุดเชื่อมนะครับที่เป็น ของสถานีหนองกลวยเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นเป็นป่าหญ้าแบบนี้ครับยาวไปจนถึงหนองแซงเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนจากหนองแซงนะครับมาถึง หนองกลวยนะครับเนี่ยครับ ช่วงที่มาจากสถานีหนองแซงนะครับเดินทางมาที่ สถานีหนองกลวยนะครับช่วงบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็มีการเข้าพื้นที่แล้วครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการขุดเจาะเสาเข็มนะครับ ตอนนี้ก็มีการเคลียร์หน้าดินไว้แล้วครับผม เนี่ยครับเราก็เดินทางเข้าสู่ที่ตัวสถานีหนองกลวยแล้วนะครับทุกท่าน สัญญาที่ 4-6 เนี่ยดำเนินการโดยบริษัทยูนิคนะครับ Engineering นะ เข้าพื้นที่นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2566 นะครับ ตอนนี้นะครับความคืบหน้าก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นงานเสาเข็มนั่นแหละครับ ออกจากหนองกลวยไปแล้วนะครับทุกท่านเรากำลังจะเดินทางเข้าสู่ที่ตัว สถานีบ้านภาชีนะครับผม เนี่ยครับตอนนี้นะครับ ความคืบหน้านะครับช่วงออกจากหนองกลวยนะครับไปบ้านภาชีก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ ก็มีอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มนะครับตอนนี้มีรถอุปกรณ์เข้ามาแล้วนะครับเนี่ยครับกำลัง ดำเนินการทำงานอยู่นะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับคันสีเหลืองๆนั่นนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าเขาตอนนี้ผมว่า ทางบริษัทผู้รับเหมานะครับเขาก็เริ่มเข้าพื้นที่แบบเต็มรูปแบบแล้วนะครับเนี่ยครับกำลังดำเนินการแบบเต็มสูบเลยนะครับ เนี่ยครับกำลังกระจายงานกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ เริ่มทำงานขุดเจาะเสาเข็มกันอยู่นะครับ ในอนาคตข้างหน้านะครับคงต้องเห็นความคืบหน้าแน่นอนนะครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับจะเห็นรถอุปกรณ์ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นรถดัมป์นะครับหรือว่ารถฉีดน้ำนะครับตอนนี้ก็ เริ่มบรรทุกกำลังกันมาเพียบแล้วครับเตรียมพร้อมทำงานกันมากเลยนะครับเนี่ยครับ ตรงบริเวณข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็นคลองน้ำนะครับเป็นคลองระพีพัฒน์นะครับ ผมว่าคลองใหญ่ขนาดนี้นะครับในอนาคตตรงบริเวณนี้นะครับก็ต้องออกแบบตัว สะพานข้ามนะครับเป็นแบบคานยื่นสมดุลนะครับเหมือนกับจุดข้ามจุดอื่นๆนะครับที่มีระยะสเปนยาวกว่า30 เมตรนะครับผมเนี่ยครับพอข้ามคลองระพีพัฒน์มาแล้วตอนนี้ก็ ความคืบหน้าช่วงนี้นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการเข้าพื้นที่ครับผมแล้วก็มีการทำทางบริการไว้นะครับ งานเสาเข็มช่วงบริเวณนี้นะครับ ทุกท่านยังไม่ได้มีการ เจาะเสาเข็มนะครับนู่นเลยครับ ช่วงที่จะเจาะเสาเข็มนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่จะ เกือบจะเข้าถึงสถานีบ้านภาชีครับ ถึงจะเริ่มมีการขุดเจาะเสาเข็มนะครับ จุดบริเวณข้างหน้านะครับ ที่มีการทำ เสาเข็มกันอยู่นะครับ มีการขุดเจาะเสาเข็มกันอยู่ตอนนี้นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่รถไฟนะครับ จะเลี้ยวไปทางภาคเหนือนะครับ เพราะว่าชุมทางบ้านภาชีเนี่ย จะเป็นจุดนะครับ เปลี่ยนระหว่างรถไฟสายเหนือกับสายอีสานนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสังเกตเห็นว่า ก็จะมีลักษณะโค้งออกไปอย่างนี้นะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะมีการเข้าพื้นที่มาทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ในระหว่างการ ขุดเจาะเสาเข็มนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีรถอุปกรณ์เข้ามาทำงานกันนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ก็อยู่ในช่วงงานขุดเจาะเสาเข็มนะครับ ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ทุกท่านเนี่ยครับ ก็ดำเนินการกันประมาณนี้เลยครับสำหรับพื้นที่ตรงบริเวณที่จะเข้าสู่สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ เนี่ยครับทางเลี้ยวที่จะไปภาคเหนือนะครับ มันสามารถเลี้ยวได้ทั้งสองฝั่งนะครับ จากฝั่งที่มาจากหนองกรวยนะครับ หรือว่าฝั่งที่มาจากชุมทางบ้านภาชีนะครับ เห็นไหมครับ นี่จะเป็นทางโค้งของรถไฟที่เป็นจุดโค้งออกพอดีเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่อยู่ฝั่งขวามือที่เป็นทางโค้งออกนั่นนะครับ อันนั้นคือ โค้งสำหรับให้ทางรถไฟทางไกลเนี่ยนะครับเลี้ยวไปทางภาคเหนือนะครับ เนี่ยครับไปพิษณุโลกนะครับ ไปเชียงใหม่ก็ต้องไปโค้งเนี่ยครับ ทุกท่านนะครับ ส่วนบริเวณข้างหน้าของเรานะครับ ตอนนี้ที่รถไฟกำลังจะวิ่งไปนะครับ ก็จะเป็นสถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ก็ทางรถไฟความเร็วสูงตอนนี้ ช่วงบริเวณก่อนเข้าสถานีชุมทางบ้านภาชีตอนนี้ก็มีการดำเนินการขุดเจาะเสาเข็มอยู่นะครับ ตามที่ ทุกท่านจะเห็นรถอุปกรณ์นะครับ อยู่ทางฝั่งขวามือที่ทุกท่านเห็นนะครับสีฟ้าๆนะครับ ก็มีการดำเนินการกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ดำเนินการประมาณนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นงานเสาเข็มเหมือนเดิมนะครับ ตามที่ผมพูดนั่นแหละครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้ามาสู่ สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับ ชุมทางบ้านภาชีนี่เป็นชุมทางขนาดใหญ่นะครับ เป็นจุดผ่านไปหลายจังหวัดเลยนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้ารถไฟที่จะไปลพบุรีนะครับ หรือว่าไปพิษณุโลกไปเชียงใหม่นะครับ ก็จะ ผ่านตรงนี้นะครับ ส่วนรถไฟที่จะไปอีสานในอีสานใต้ก็ต้องผ่านตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็น ชุมทางที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ของการรถไฟไทยเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็ตอนนี้นะครับความคืบหน้านะครับของบริเวณนะครับจาก สถานีชุมทางบ้านภาชีนะครับหรือว่าบริเวณในอาณาเขตชุมทางบ้านภาชีเนี่ยตอนนี้ ก็คือยังไม่ได้มีการดำเนินการนะครับก็คือทางรถไฟความเร็วสูงเนี่ยจะอยู่เลยรถไฟเก่าไปเลยนะครับ นู่นนะครับก็จะไปอยู่แถวแถว แนวเส้นทางก็จะอยู่แถวแถวต้นจามจุรีนู่นนะครับหลังต้นจามจุรีที่เรามองเห็นอยู่ ทางฝั่งขวามือนะครับไกลๆนู่นนะครับ ก็คือเลยรถน้ำมันไปอีกเลยนะครับทุกท่านเนี่ยครับเลยรถน้ำมันแล้วก็เลยต้นจามจุรีไปนิดนึงนะครับนู่นแหละครับจะอยู่ตรงบริเวณนั้นพอดีเลยนะครับซึ่งตอนนี้เราก็มองไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลนะผมก็ ไม่ได้ลงพื้นที่ไปเดินตรวจสอบให้ทุกท่านดูนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มมีการเข้าพื้นที่หรือเคลียร์พื้นที่เดี๋ยวผมจะไปถ่ายมาให้ทุกท่านดูนะครับเพราะว่าโดยปกตินะครับผมก็จะ ลงนะครับบริเวณสถานีบ้านภาชีบ่อยๆอยู่นะครับเนี่ยครับเพราะว่ามันมีไอติมอร่อยครับตรงนี้ ผมก็ชอบลงมากินที่นี่ครับ คือสถานีบ้านภาชีเนี่ยมันจะมี ของดังอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีไอติมนะครับที่เขาจะมาขายนะครับมันจะมีคนเฒ่าคนนึงนะครับมาขาย นะครับแล้วผมก็จะชอบแวะซื้อมันอันละ5 บาทนี่แหละครับนั่นแหละครับ ทุกท่านเห็นเสาไฟแรงต่ำเล็กๆไหมครับที่อยู่ในถนนเล็กๆที่เลยต้นไม้ไปนู่นนะครับไกลๆเลยป้ายสีขาวไปครับ แนวเขตรถไฟความเร็วสูงก็จะอยู่บริเวณนู้นนั่นแหละครับ เนี่ยครับ ก็จะ เป็นแนวมาอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะข้ามสะพาน หมายเลข33นะครับถนนหมายเลข33นะครับก็ถึงจะ ตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับก็ถึงจะกลับมาขนานกับ ทางรถไฟทางไกลปกตินะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะเห็นความคืบหน้าอีกครั้งนะครับ ตอนที่ข้ามสะพานถนนนะครับหมายเลข33ที่รถกำลังวิ่งอยู่ข้างหน้าไปนะครับถึงจะเห็น ความคืบหน้าของการเข้าพื้นที่นะครับสำหรับช่วงบริเวณก่อนข้ามสะพานนี่ก็ ยังไม่ค่อยมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับพอข้ามมาปุ๊บเท่านั้นแหละครับ ทีนี้ก็จะเห็นความคืบหน้าเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ เนี่ยครับ พอเลยสะพานหมายเลข33มานะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับก็เป็นงานเสาเข็มนะครับ บางส่วนก็คือทำเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เสาเข็มก็ พร้อมที่จะใช้งานได้แล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีการ ทุบหัวออกแล้วนะครับตอนนี้ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับเนี่ยครับเขากำลังขุด หลุมบอกแล้วครับตอนนี้ก็ทุบหัวออกแล้วครับเหลือเฉพาะเหล็กนะครับแล้วเลยหลังจากนี้ก็ จะดำเนินการทำ footing นะครับต่อไปนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ตรงบริเวณนี้แหละครับน่าจะเป็นจุดที่คืบหน้าที่สุดของตัวสัญญาที่ 4-6 นะครับ เดี๋ยวสักหน่อยนะครับในไม่ช้านะครับก็จะดำเนินการทำ footing แล้วนะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นจุดที่คืบหน้าที่สุดแล้วครับเท่าที่ผมดูนะครับใน สัญญาที่ 4-6 นะครับณเวลานี้นะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็ดำเนินการขุดเจาะอยู่นะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็กำลังเจาะทำเสาเข็มอยู่นะครับสำหรับ ช่วงบริเวณนี้นะครับ ก็คือหลังจากนี้นะครับเราก็จะเดินทางเข้าสู่ สถานีพระแก้วนะครับผม ช่วงที่เดินทางเข้าสู่สถานีพระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ มีแค่การมาเคลียร์พื้นที่เล็กน้อยนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์แบบ โล่งเตียนนะครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้ก็ มีแค่การนำอุปกรณ์บางส่วนมาวางไว้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับแบ็คโฮกำลังไล่เคลียร์อยู่ครับ ตอนนี้ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ผมคิดว่านะครับภายใน 2 สัปดาห์นะครับ ก็น่าจะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ให้โล่งเตียน ให้เสร็จได้อยู่นะครับ ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแค่เคลียร์พื้นที่เฉยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางเข้าสู่สถานีพระแก้วนะครับ โดยเราที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานีพระแก้วนะครับ โดยตัวสถานีพระแก้วก็จะอยู่ตรงข้ามกับ มุมกล้องที่ผมถ่ายนะครับ ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สถานีพระแก้วนะครับผม ก็สัญญาที่4-6นะครับ จะยังไม่สิ้นสุดสัญญาตรงบริเวณนี้เลยนะครับ จะไปสิ้นสุดสัญญาตรงนู้นเลยครับ ตรงบริเวณป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับผม ช่วงออกจากสถานีพระแก้วนะครับ ก่อนถึงคลองพระแก้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ ตอนนี้พื้นที่ก็ยังมีต้นไม้สูงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเคลียร์พื้นที่นะครับ จนกว่าจะ ข้ามคลองพระแก้วไปนะครับ ถึงจะมีการเข้าพื้นที่นะครับ แล้วก็เคลียร์ เส้นทางไว้นะครับ มีการทำทางบริการไว้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณก่อนที่จะถึงคลองพระแก้วนะครับ เนี่ยครับบริเวณสะพานข้างหน้าที่กำลังข้ามนะครับ อันนี้ก็คือคลองพระแก้วนะครับผม พอเดินทางข้ามคลองพระแก้วมานะครับตอนนี้ก็ มีการเข้ามาเจาะเสาเข็มอยู่จุดหนึ่งครับผมเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับตามภาพที่เห็นเลยนะครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะเป็นความคืบหน้านะครับหลังจากที่จะเดินทางออกมาจากสถานีพระแก้วนะครับก็ มีช่วงนี้นะครับที่มีการเข้าพื้นที่เพื่อทำการเจาะเสาเข็มนะครับ นอกนั้นก็ มีแค่การทำทางบริการไว้นะครับแล้วก็ ทำการปรับหน้าดินอยู่นะครับผม เนี่ยครับก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าเพิ่ม มากเท่าที่ควรนะครับสำหรับ ช่วงตัวสัญญานี้นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับหลังจากนี้ก็จะ เห็นแค่มีการทำทางบริการไว้เฉยๆนะครับ หลังจากช่วงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับ ป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางเลยนะครับผม เนี่ยครับยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะครับผมก็จะเห็นว่า ทางที่ท่านเห็นเป็นสีดำๆนะครับก็จะเป็น ทางบริการนะครับที่เขาทำไว้นะครับผม สัญญาตัวนี้นะครับพอไปถึงป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับเดี๋ยวเส้นทางก็จะเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หลังจากนั้นก็จะสิ้นสุดสัญญาพอดีนะครับตรงช่วงที่เปลี่ยนฝั่งพอดีเลยนะครับผม เพื่อที่จะทำรอไว้นะครับสำหรับรอตัวสัญญาที่ 4-5 นะครับซึ่งตอนนี้ก็ กำลังรอความคืบหน้าอยู่นะครับว่าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับเท่าที่ได้ยินเรื่องความคืบหน้าของตัวสถานี ความเร็วสูงอยุธยานะครับแล้วก็ตัวสัญญาที่4-5ได้ยินว่าตอนนี้นะครับส่งเรื่องไปที่ องค์การยูเนสโกนะครับให้ยูเนสโกพิจารณาอยู่นะครับว่าตอนนี้ว่ามันจะมีผลกระทบ ต่อแหล่งโบราณคดีนะครับประวัติศาสตร์อยุธยาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้อง รอฟังข่าวอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกท่าน โอเคนะครับนี่ตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่สถานีบ้านดอนกลางแล้วนะครับผม เนี่ยครับก็คือหรือว่าป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนั่นแหละครับ เนี่ยครับหลังจากนี้นะครับตัวทางรถไฟความเร็วสูงนะครับพอมาถึงป้ายหยุดรถบ้านดอนกลางนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนฝั่งมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ จะเป็นจุดสิ้นสุดสัญญาพอดีนะครับหลังจากที่เดินทางไป ตรงประมาณนู้นนะครับมันจะสุดประมาณ เสาโทรเลขประมาณเสาที่4นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับตัวผมเองนะครับก็ มี การนำเสนอนะครับจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านนี้ครับที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ตัวเอสเองนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ